ระเบียบให้มันดูสวยงามหน่อยเมื่อวานมันรกจัดพี่น้อง ให้พี่น้องดูไป <laughs> แถวมั่วผมเนี่ยมันมันมองไม่ไม่นั่นเลยนะพี่น้อง วันนี้ต้องมาจัดให้มันดู ให้มันดูสวยงามหน่อย มันจะได้เห็นว่าอ๋อนี่นะ ลำไยคิดตันนี่ข่านะ มันจะได้เห็นเป็นแนวเป็นแถวนะพี่น้องโอ้โหไม่ ไม่ไหวรกจัดนะพี่น้อง แล้วข่ามันแตกหน่อเล็กๆเต็มเลยนะวันนี้ก็เลยต้องมา เอาแมคโครมา แมคโครตัวเล็กผมนี่นะ เอามา คุยหญ้าออกให้มันหน่อยนะพี่น้องโหอะโวคาโดวันนี้มันโดนลมพัดปล่อยขนาดนี้เลยพี่น้อง ไม่ได้ไม่ได้ลมแรงเกินปลูกใหม่ด้วยนะ ดีไม่ดีสะเทือนเดี๋ยวเสร็จนะพี่น้อง เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวต้องเอาไม้มาปัก โอ้โห วันนี้ ไม่ต้องห่วงหรอกพี่น้องเอ้ยอากาศมันครึ้ม ทั้งลิ้นทั้งยุงทั้ง ทั้งอะไรทั้งเหลือบ กัดหูกัดตาคันหมดละพี่น้องเอ้ย นี่แหละคืออาชีพคนทำเกษตรละ ถ้าไม่ทนจริงนะเฮ้ ถ้าไม่ทนจริงไม่เป็นไร ขอให้ทุนหนาก็แล้วกัน ไอ้อย่างผมทุนไม่หนาต้องทนให้สุดนะครับพี่น้อง ทุนไม่หนานี่ต้องทนให้สุด ทนให้สุด ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไม่ประสบความสำเร็จนะเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้ ตายหมดพี่น้องเอ้ยตายหมด เพราะฉะนั้น มีแรงเท่าไหร่ทุ่มสุดตัวนะพี่น้องอยากมีส่วนไว้ของตัวเองไว้ ไว้ดูยามยามแก่เราต้องทุ่มสุดตัวเพราะเราทุนน้อย มีแรงเท่าไหร่ซัดให้เรียบมาให้เหลือแล้วพี่น้องเอ้ย ทั้งร้อนทั้งเหนื่อยทั้งคันทั้ง สารพัดหมดแหละ ถ้าพี่น้องใจไม่รัก จะทำเลย ยอมแพ้ไปตั้งแต่ทีแรกเลยพี่น้องยอมแพ้ไปเลย ไม่มีใครเขาว่าหรอกพี่น้องยอมแพ้ไปเลย เพราะว่าพี่น้อง คนไหนที่มีทุนหนาๆไปซื้อเอาเลย เดี๋ยวนี้ สวนทุเรียนที่ก็ปลูกจนมีลูกแล้วเขายังขายกันเป็นแปลงเลยพี่น้องไปซื้อเอาเลย คนไหนที่มีทุนแล้วอยากมีสวน ไปซื้อเอาไม่ต้องไปทำหรอกพี่น้องโอ้ยมันโคตรจะเหนื่อย เหนื่อยสารพัดจะเหนื่อยหมดเหนื่อยใจเหนื่อย กายเหนื่อยความคิด คนที่มีทุนหนาๆ ไปซื้อเอาเลยเนาะไปซื้อเอาเลยนะ